ำตา เห็นเธอยิ้มพาหัวใจชื่นคม ฉันนี้อยู่ไปเปลืองน้ำเปลืองนม ใจร้าวระบมเกินกว่าจะพยาบาล
แล้วละไปแบบใจเอกมึงสั่งมึงซ่าลูกสาวกูแล้วละไป บอกว่าให้เวลาสิบนาที
แม่เสียว
มึงเสียวจังไหนกับกูเหรอ ก็บอกว่าบ่ให้มาคนพิการมาลูกมาแม่สิพาไปเอาหัวหลานคุณนะลูก
แม่ เดี๋ยวกุ้งมาจากผมไม่ลีติแม่
ไม่ไปทหารแม่แม่อยากอยู่กับ บ่เอาบ่เอาแม่อยากได้ลูกเขยประหลัดแม่เข่าเบิ่งแล้วเวอร์วายเวฟเคเคโนนธาตุพ่อประหลัดหัวล้านเมืองเถิงอยู่ลูก มาไปนะแม่
แม่ บ่เหลือตัวลูกเสือกุ้งไว้ลีวะแม่
กะเจียวไปตัวมึงหยุดเท่านี้นะบักจาเอกมึงจะเอาจังไหนกับกูมึงตกลงกับกูแล้วว่าสิบนาทีกับสิบนาทีกูจะเอาลูกกูเมียบ้านไปมาเบาประหลัดพุนา
แม่ แม่กุ้ง
กูเข่าเบิ่งแล้ว
กุ้ง กุ้งจะไปกุ้งจะไป
นี่มาลูกมาน้ำแม่เพีย
กุ้ง กุ้ง มากูเอ้ยได้เงินเราไปออดหลอด ว่าปั่นกูจะน้อยเลยเว้ย โง่สนะ โคตรสนิทเนาะมึงใจแอบมึง ที่ไปใส่ดีบ่ได้ผู้สาวก็บ่มี คือปลดไปกล่องพิการอีก บุกก็ตายสิดีบ่ ว่าจะไปยันขี้เกียจตอด ไปบวชดีกว่า
จากเหตุการณ์ในมื้อนั้น จ่าเอกคิดแล้วคิดอีกว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี คิดบ่ตกแทบสิฆ่าตัวตาย ในที่สุดก็ตัดสินใจเข้าเพิงผ้าผ่าเหลือง หรือว่าเข้าใต้ร่มกาสาวพัสตร์
ดีใจ
บวชบ่สึก
ดีใจนะคะได้ลูกสาวขึ้นบ้านแล้ว
จนได้ฉายาว่าพระอาจารย์เยาดะ
บัดนี้ก็สิหาคาเคียงแต่งตัวเพื่อสิให้ลูกสาวน่ะ
อม หะโต แห่งวัดสิ้นศรัทธาธรรม
ไปรับอันผู้บ่าวประหลัดเนี่ยค่ะเปิดเห็นในเค
ฉากนี้เชิญพบกับพระอาจารย์
เคโนนธาตุ
เดาดะ
ดอทคอม นะคะ
ได้เลยครับ
สิหาคาแต่งตัวเด้อค่ะ อีส ขอบริจาคค่าแต่งตัวเพื่อให้ลูกสาว เสียใส่ตะกร้างงามเพื่อให้ เผยประหลาดนะคะ ขอขออนุญาต ขอค่าแต่งตัวให้ลูกสาวสันนะคะเพื่อสิได้ ค่า ได้แต่งตัวพ่อได้ลูกเขยประหลัดนะคะ อันขออนุญาตเด้อค่ะ เสียวลูกสาวไปใส่ตะกร้าล้างงาม ให้ได้ลูกเขยประหลัดตัวค่ะเปิดเห็นแล้วนะคะ อยู่ในเบอร์ วาย เอฟ เค เค นนทาค่ะขอบคุณค่ะ
คือคือแต่ละ <laughs> ให้ไปนะ เอาหลวงพ่อทั้งนี้นะครับทั้งนี้นะทั้งนี้นะ ทั้งคุณ <laughs> โอ้ย <laughs> นิมนต์หลวงพ่อ <laughs> โอ้ย หลวงพ่อจังไดมาคือแต่ โอ้ย อ้อมอ้อมอ้อม
เครื่องบาทไปนอกหลวงพ่อ